Every Day with God Podcast ใช้เวลาประจำวันเพื่อการเติบโตและลงลึกในพระเจ้า ประจำวันเสาร์ที่ 19 กุมภาพันธ์ 2022 ซีรีส์ เมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงเคลื่อนไหว วันที่ 5 ของประทานแห่งพระคุณ 1 เปโตรบทที่ 4 ข้อ 10 ถึง 11 ตามที่แต่ละคนได้รับของประทาน ก็ให้ใช้ของประทานนั้นปรนนิบัติกันและกัน ดังเช่นผู้รับมอบฉันทะที่ดีเกี่ยวกับพระคุณนานาประการของพระเจ้า ถ้าใครจะพูดก็ให้พูดดังเช่นพูดพระวจนะของพระเจ้า ถ้าใครจะปรนนิบัติก็จงปรนนิบัติดังเช่นทำด้วยกำลังซึ่งพระเจ้าประทาน เพื่อพระเจ้าจะได้รับพระเกียรติในทุกสิ่งทางพระเยซูคริสต์ ขอพระสิริและอานุภาพจงมีแด่พระองค์ตลอดไปเป็นนิจ อาเมน ในฐานะลูกของพระเจ้า เราทุกคนบังเกิดใหม่ในพระวิญญาณบริสุทธิ์ และได้กลายเป็นส่วนหนึ่งในพระกายของพระคริสต์ เราทุกๆคนต่างก็เป็นสมาชิกในคริสตจักรของพระเจ้า และมีบทบาทหน้าที่อันเฉพาะเจาะจงที่ต้องทำในส่วนของเรา ดังนั้นไม่ใช่คริสเตียนที่เต็มล้นด้วยพระวิญญาณทุกคนจะมีบทบาทหน้าที่ในชีวิตที่ต้องทำเหมือนกัน คริสเตียนแต่ละคนมีบทบาทในการเป็นพระพรต่อผู้อื่นในวิธีที่แตกต่างกัน และพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ทรงใช้เราให้ไปเป็นพรและขยายอาณาจักรของพระเจ้าด้วยวิธีการที่ต่างออกไป พระเจ้าทรงประทานของประทานฝ่ายวิญญาณและจัดสรรให้แก่เราแต่ละคนตามที่พระองค์ทรงปรารถนา เพื่อให้เกิดผลที่ดีที่สุดต่อชีวิตและการเติบโตในฝ่ายวิญญาณของผู้อื่น นอกจากนี้เรายังควรตระหนักด้วยว่า ของประทานพระวิญญาณนี้เป็นของขวัญแห่งพระคุณที่เราได้รับจากพระเจ้า ซึ่งนั่นหมายความว่าไม่มีใครที่จะสามารถทำสิ่งใดเพื่อให้ได้รับหรือได้ของประทานนั้นมาได้ด้วยกำลังของเราที่เราเรียกสิ่งนี้ว่าของประทาน เพราะว่าความสามารถจากพระเจ้านี้เป็นของขวัญอันล้ำค่าที่มาจากพระเจ้า และพระองค์ไม่ได้ประทานตะลานความสามารถมาเพื่อให้เราเก็บงำไว้คนเดียว แต่เพื่อให้เราได้ส่งต่อมันออกไปให้แก่ผู้อื่นที่ต้องการ แม้กระทั่งของประทานการพูดภาษาแปลกๆที่เปาโลบอกว่ามีเพื่อให้ตัวเราเองจำเริญขึ้น แต่นั่นก็เพื่อให้เราได้เติบโตขึ้นและเป็นพระพรแก่ผู้อื่นในที่สุด 1 โครินธ์บทที่ 14 ข้อ 1-5 จงมุ่งหาความรักและขวนขวายของประทานจากพระวิญญาณ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเผยพระวจนะ เพราะว่าคนที่พูดภาษาแปลกๆนั้นไม่ได้พูดกับมนุษย์ แต่ทูลต่อพระเจ้า เพราะว่าไม่มีใครเข้าใจได้ เขาพูดเป็นความล้ำลึกโดยพระวิญญาณ แต่ผู้ที่เผยพระวจนะนั้นพูดกับมนุษย์เพื่อให้เจริญขึ้น ให้มีการชูใจและการปลอบใจ คนที่พูดภาษาแปลกๆนั้นก็ทำให้ตัวเองเจริญขึ้น แต่ผู้เผยพระวจนะนั้นทำให้คริสตจักรเจริญขึ้น ข้าพเจ้าต้องการให้พวกท่านทุกคนพูดภาษาแปลกๆ แต่ยิ่งกว่านั้น ข้าพเจ้าต้องการให้พวกท่านเผยพระวจนะ เพราะว่าคนที่เผยพระวจนะนั้นก็ใหญ่กว่าคนที่พูดภาษาแปลกๆ นอกจากว่ามีคนแปลได้เพื่อคริสตจักรจะได้รับความเจริญ ด้วยความรักอันยิ่งใหญ่ของพระเจ้า พระองค์จึงทรงประทานของขวัญจากพระวิญญาณนี้ให้แก่คริสตจักร เพื่อให้พระกายของพระเจ้าทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ และเพื่อขยายอาณาจักรของพระองค์ การขยายอาณาจักรของพระเจ้านี้เป็นการงานของพระวิญญาณบริสุทธิ์อย่างแท้จริง เพราะไม่มีมนุษย์คนใดที่จะเปลี่ยนหัวใจของอีกคน และเป็นกำลังในชีวิตให้กับเขาได้ตลอด เราไม่อาจมีชัยเหนือความชั่ว หรืออาจช่วยเหลือผู้คนให้เติบโตในฝ่ายวิญญาณได้ด้วยกำลังของเราเอง 1 โครินธ์บทที่ 14 ข้อ 18 ถึง 19 ข้าพเจ้าขอบพระคุณพระเจ้า ข้าพเจ้าพูดภาษาแปลกๆมากกว่าท่านทั้งหลายอีก แต่ว่าในคริสตจักร ข้าพเจ้าต้องการที่จะพูดสัก5 คำด้วยความคิดเพื่อสอนคนอื่น ดีกว่าที่จะพูดหมื่นคำเป็นภาษาแปลกๆ เราไม่ควรจำกัดพระวิญญาณบริสุทธิ์และการงานของพระองค์ให้เป็นไปตามอย่างที่เราคิดได้ เพราะพระเจ้าทรงไม่อาจถูกกำหนดหรือจำกัดได้ตามสติปัญญาของมนุษย์ พระคัมภีร์บอกเราว่า พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงปรารถนาที่จะเข้ามาในชีวิตของเรา และเสริมกำลังเราในวิธีการใหม่ๆ ดังนั้นผู้เชื่อทุกคนจึงควรมีเป้าหมายและความปรารถนาที่จะได้รับการเจิมอันสดใหม่จากพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่เสมอๆ เป็นความปรารถนาที่จะดำเนินชีวิตอย่างเต็มที่และเต็มล้นภายใต้การทรงนำของพระวิญญาณของพระเจ้าผู้ทรงฤทธิ์ เอเฟซัสบทที่ 5 ข้อ 18 ถึง 20 และอย่าเมาเหล้าองุ่นซึ่งจะทำให้เสียคน แต่จงเต็มเปี่ยมด้วยพระวิญญาณ จงปราศัยกันด้วยเพลงสดุดี เพลงนมัสการ และเพลงฝ่ายจิตวิญญาณ คือร้องเพลงและสดุดีจากใจของพวกท่านถวายองค์พระผู้เป็นเจ้า จงขอบพระคุณพระเจ้าคือพระบิดาอยู่เสมอสำหรับทุกสิ่งทุกอย่าง ในพระนามของพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา สิ่งที่ต้องใคร่ครวญในวันนี้ เรามีความปรารถนาจะมีชีวิตด้วยการเต็มล้นในพระวิญญาณบริสุทธิ์บ่อยครั้งหรือไม่ ในแต่ละวัน เราหิวกระหายหาการทรงสถิตและการมีความสัมพันธ์กับพระวิญญาณบ่อยแค่ไหน เราจะเติบโตขึ้นในพระวิญญาณเพื่อมีชีวิตที่เป็นพระพรให้แก่ผู้อื่นได้อย่างไร ให้เราอธิษฐานด้วยกัน พระเจ้าที่รัก เราขอบคุณที่พระองค์ทรงเปี่ยมด้วยพระคุณและความรักอยู่เสมอ เราขอบคุณที่วันนี้เราได้รู้ว่า พระองค์ปรารถนาจะทำงานในเรา จะเจิมเราให้ได้เต็มล้นในการทรงสถิตของพระองค์ และเราไม่จำเป็นต้องดิ้นรนหรือทำสิ่งใดด้วยกำลังของเราโดยลำพังอีกเลย เราขอบคุณที่วันนี้พระเจ้าได้ทรงประทานของประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้แก่เราเพื่อเป็นพรแก่อีกหลายๆคน ขอทรงใช้เราให้มากขึ้น ช่วยเราให้ยอมจำนนได้มากขึ้น และให้เราได้ลงลึกในความสัมพันธ์และใกล้ชิดพระองค์มากขึ้นทุกๆวัน อธิษฐานในพระนามพระเยซู เอเมน